안녕하세요 여러분. 오늘 밤 제가 한국어를 가르쳐 줄게요. 네 โอเค 하자 ก็เดี๋ยวจะสอนผันคำกริยาเกาหลีนะคะ ผันคำกริยาเกาหลี คือถ้าเราจะพูดได้เราก็ต้องท่องศัพท์เนาะ แบบศัพท์พวกกริยาอะไรอย่างเงี้ย แบบกินพูดนอนอยู่ กินพูดนอนไปอะไรพวกนี้ ก็คือมันจะเป็นรูปนี้ R O Y โย ก็คืออย่างคำว่าคาดา แปลว่าไปก็น่าจะคุ้นกันเนาะ เพราะน่าจะเห็นบ่อย คาดา โอดา คาดา โอดา คาดา โอดา มอกตา มอกตา กิน ชาตา นอน แล้วก็ อุนดง ฮาตา ก็คือออกกำลังกาย ลายมือภาษาไทยอาจจะไม่ค่อยดีนะ ภาษาอื่นก็เขียนไม่ค่อยสวยเหมือนกัน ก็คาตา ไป โอดามา มอกตา กิน ชาตา นอน อุนดงฮาตา ออกกำลังกาย หลักการผันก็คือ ถ้าคำกริยา ลงท้ายด้วยสระอากับสระโอ สระอากับสระโอ มันก็จะกลายเป็น อา แต่ถ้า ทุกคำที่ลงท้ายด้วย คือบอกกันว่าเวลาเราเอาไปแต่งประโยคพูดเราจะตัดดาออกหมด จะไม่มีการแบบชอนึนฮักโกคาตา มันก็จะแปลก ก็เลยต้องผัน ก็เลยกลายเป็นอา ก็อย่างถ้าลงท้ายด้วย ถ้าคำกริยาลงท้ายด้วยสระอา อย่างเช่นนี่ คาดา คาดา ลงท้ายด้วยอา ก็เป็นคำว่าคาอยู่แล้ว ก็คือเป็นสระอาอยู่แล้ว ก็เลยเป็นคำว่าคา ก็จะเป็นเยี่ยงนี้นะคะ คาดา คาดาตัดดาออกโป๊ะ คา ลงท้ายด้วยอา ก็ลงอยู่แล้วก็จบ คาดา ก็เปลี่ยนเป็นตัดดาออก คาโย ก็จบแบบนี้ หรืออีกอันหนึ่ง โอดา ตัดดาออก เป็นสระโอเนาะ ลงท้ายด้วย ro ก็เป็น r มันก็เลยกลายเป็น นี่เห็นไหมใช่ไหม o ตัดดาออกก็ o ลงท้ายด้วยสระโอ กลายเป็น r ตามนี้ ก็เลยกลายเป็นเติม r นางก็เลยอ่านว่าวา ก็เลยกลายเป็นวายโย อันนี้ก็ไป อันนี้ก็มา ถัดไป ต่อไปก็คือคำกริยานอกเหนือจากสระอาและสระโอ กลายเป็นสระอ คำที่ลงท้าย นอกจาก อา กับ โอ นางก็จะกลายเป็น อ อย่างนี้ เช่น มอกตา มอกตา กิน ตัดตาออก มอก สระอเนาะ ไม่ใช่ อา ใช่ โอ ก็จะกลายเป็นสระอ ด้วยความที่ว่า มันมีตัวสะกด ก็อ มอก อโย อ่านเนื่องเสียงก็เป็นมกย กิน อย่าง อุลตา ร้องไห้ ตัดตาทิ้ง ก็เป็น อุล อุล ลงท้ายไม่ใช่ อา ใช่ โอ ก็เลยกลายเป็น อ มีตัวสะกดลีอึน ลีอึน อุล อ โย อ่านเนื่องเสียง อู ลอยอ อูลอยอ กับอีกอันนึง คือทุกคำถ้ามันลงท้ายด้วยฮาดา ฮาดา ฮาดา ลงท้ายด้วยฮาดา ลงท้ายด้วย ฮาดา นางก็จะกลายเป็น แฮ คือเป็นฮีดกับแอ อ่านว่าแฮนะ เช่น อุนดงฮาดา อุนดงฮาดา ดาตัดทิ้งอยู่แล้ว ก็กลายเป็น อุนดง เฮ โย แต่งประโยคกัน ชอเนิน ฮักโย คายอ ฉันไปโรงเรียนค่ะ หรือจะ โอเค อย่างจะบอกว่า ฉันกิน